สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวพู่กันนั่นเองพู่กันแบบพกพาไปไหนก็ได้นะคะก็เราก็จะใส่น้ำไว้ข้างในเนาะอันนี้เราซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็นี่ซื้อมาจาก Shopee นี้มันจะมีคำว่า push อะพอเวลาเราจะใช้บีบน้ำลงมาแล้วก็กดคำว่า push นะคะ นี่ เป็นหัวพู่กันแบบนี้เลยนี่เอาให้โฟกัสตรงนี้ไม่ไปโฟกัสตรงไหน มานะคะก็อันนี้นะคะคือสีที่เราลองทำแล้วก็คือเดี๋ยวนี้จะมาใช้สีออกโทนเย็นๆหน่อยเนาะก็คือวิธีการที่มีนะเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำหน่อยนิดนึงเราไม่ต้องไปเปลืองน้ำนะคะแล้วก็สามารถเติมได้ตลอด วิธีการเนี่ย เราไม่แนะนำนะคืออันนี้คือหลักการแล้วนะวิธีออกแบบสีโทนเขียวเข้มๆนะคะสีก็เอาง่ายๆคือสีโทนเขียวแหละ ก็ถ้าน้ำมันเยอะเกินให้นี่ให้ออกสีแบบเยอะๆเลยนะคะ นี่ ก็แล้วก็แนะนำให้ใช้สีเหลืองหน่อยนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าสีมันเหมือน คือคิดว่าสีมันปะปนกันเนาะให้บีบน้ำไว้ทิ้งไว้ตรงทิชชู่เลยนะคะ เรา นะคะก็เติมได้ตลอดเลย นี่เอาสีเขียวเข้ม นี่ทุกคนสวยมาก สวยมากแน่นอนนะคะ นี่นะคะก็สีเนี้ยวิธีลงง่ายๆนะ ก็ อันนี้นะคะ บีบน้ำลงมาหน่อยเอาสีชมพูทาไปก่อน นี่นะคะอันดับที่สองสีส้ม โทนสีแบบนี้รักมากแล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็เอาสีนี้ทับไปที นี่สวยไหมแล้วก็เอาทิชชู่ไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ซับน้ำซับน้ำซับน้ำบีบน้ำเยอะๆนะคะนี่แล้วก็จะเป็นหัวพู่กันแบบนี้ นี่นะคะก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะอ่ะโทนสีสุดท้ายก่อนที่แบตค่าจะหมด สีฟ้านั่นเองนี่นะคะก็ นี่นะคะต่อมาเราได้สีฟ้าแบบนี้แล้วเอาสีน้ำเงิน น้ำเงินออกอ่ะ นี่รักมาก นี่นะคะก็ มานะคะต่อกันเลย เอาโทนออกแนว dark ๆหน่อยนะเผื่อทุกคนอาจจะเอาไปใช้หรือว่าระบายอะไรกันได้ นี่นะคะต่อด้วยสีนี้แล้วก็สีนี้เลย มันก็จะมีความ dark ๆหน่อยใช่ป่ะ เอาสีน้ำเงินหน่อย นี่ฉบับสวยมาก นี่นะคะ อย่าลืมใส่สีเหลืองไปหน่อยนิดนึง ได้แล้ว แล้วก็ใส่สีดำ นี่เสร็จแล้วนะคะโทน dark dark ของเรา dark dark ออกทองทองสวยไหม สวยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าสมมติไลค์ถึงเอาเท่าไหร่10เท่าเดิมแล้วกันอะ จะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ